เช้านี้ก็ขอแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า ความฝันในวันสับสนนะครับ ที่มาก็ไม่ได้ไปไหนไกลเลย ก็มาจับความรู้สึกว่า เมื่อคืนฝัน วันก่อนก็ฝัน นะครับ แต่บังเอิญว่ามันเป็นความฝันที่พอจะจำได้ และพอมาย้อนค่อยๆนึกคิด ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ก็ตลกดีมันมีช่วงที่ขาดหายจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง ทั้งสองวันนะครับ แล้วพอคิดต่อก็เลยคิด ว่าเอ๊ะ แล้วไอ้ก่อนหน้านั้นเราฝันไหม ก็มีความรู้สึกว่ามีฝันบ้างเป็น ระยะระยะ แล้วก็มานึกขึ้นได้ว่าเคยฟังYouTube นะฮะ ที่เขาบอกว่าปกติเราแทบจะฝันทุกวัน แต่แค่ว่าเราจะจำได้หรือไม่ได้เท่านั้นเอง เพราะกระบวนการความฝันมันคือกระบวนการการเก็บ กับความจำความนึกคิดในแต่ละวัน แล้วเอามาเรียงร้อยเข้าลิ้นชักในหัวสมองเรานะครับ ก็ เอาเป็นว่าส่วนใหญ่จะฝันนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราจำได้ไม่ได้ แต่ช่วงวันสองวันเนี่ยมาจำได้ขึ้นมา แล้วก็มานึกถึงแต่ละเรื่องที่ฝัน แล้วก็มานึกตลกว่า เอ๊ะ เราไปฝันเรื่องนั้นได้ยังไง แล้วผมก็เลยเอามาผูกโยง เพราะเขาบอกว่าความฝันเรามันคือจิตใต้สำนึก ที่เรา นึกคิด นะฮะ และอาจจะไปแต่งเติม อะไรเข้าไปใส่ มันก็เลยทำให้เกิดความฝัน มันก็ตลกดีว่า เอ๊ะ เราฝันถึงเรื่องเนี้ย จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราในชีวิตประจำวันเลย แต่พอให้นึกถึง ความโยงใยกับมันอีกที ความเกี่ยวข้อง ความใกล้เคียงว่า เอ๊ะ ไอ้เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับเมื่อวาน วันนี้มะรืนที่เรานึกได้ มันก็มีส่วนเกี่ยวข้อง โยง เชื่อมกันนิดๆเหมือนกัน แค่เราไปจินตนาการต่อ และเรื่องความคิดของเราเนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันแปลกแล้วมันยิ่งใหญ่จริงๆ ผมก็ฟังมาอีกว่าความคิดของเราเวลาเรานึกถึงอดีต นะครับ ไม่ได้พูดถึงอนาคตนึกถึงอดีต ในเรื่องบางเรื่องเนี่ย มันเป็นความ มันคล้ายกับความทรงจำ แต่พอเราคิดถึงมันเนี่ย มันจะใหญ่กว่าปกติ ความหมายถ้าเราดีใจมันก็จะเหมือนกับดีใจได้ใหญ่ขึ้น เสียใจมันก็จะเสียใจได้มากขึ้น สถานที่ที่มันไม่ได้ใหญ่โต แต่พอเรานึกถึง มันก็จะดูใหญ่โต แล้วถ้าเกิดว่าเราคิดถึงบางสถานที่ที่มันใหญ่ขนาดนั้นในความคิดเรา แล้วเราลองกลับไปสถานที่จริง เราจะมีความรู้สึกว่ามันเล็ก มันไม่ได้ใหญ่ แปลว่าความคิดของเรามันชอบขยายความ ให้มันแบบโอเวอร์ประมาณนั้น ผมก็เลยเอา เรื่องความฝันตั้งชื่อเนี่ย ความฝันในวันสับสนเนี่ย ก็มาย้อนคิดว่าไอ้แต่ละวันแต่ละวันเรา มีความสับสน มีความครุ่นคิด ไอ้เรื่อง happy ก็เรื่องนึงนะ แต่วันนี้เน้นในเรื่องของความแบบ ไม่ได้ดั่งใจนะฮะว่าเรามีความหมกมุ่นมีความคิดแล้วเก็บไปฝันหรือเปล่า จริงๆสรุปมันก็ใช่จริงๆด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้ว เอาเป็นว่าความฝันมันก็เป็นความน่ารักอีกรูปแบบหนึ่งที่ นึกๆก็อยากเอามา ขำๆเอามาเล่าเอามาพูดกันแล้วถ้าใครมีความฝันแปลกๆก็เอามาแชร์กันได้ ผมก็อาจจะไม่ได้เล่าลงรายละเอียดว่าฝันอะไรแต่มันก็ มีความ เขาเรียกว่า Amazing ในชีวิตคนเราเหมือนกันนะที่คนเรามีการเก็บความฝันแต่มันก็เป็นกระบวนการวิทยาศาสตร์ที่มันอธิบายได้ แต่ไม่ว่าจะสับสนในเรื่อง ความจริงสับสนในความฝันยังไงก็ขอให้ทุกคนตั้งหลักแข็งแรงแล้วหาวิธีที่ลงตัวสำหรับตัวเองในการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่จะพัฒนาตัวเองหรือในการที่จะปรับตัวสร้างความสมดุลให้พอที่จะมีความสุข เล็กๆน้อยๆในแต่ละวันได้ มันหลีกเลี่ยงความทุกข์ไม่ได้อันนั้นทำความเข้าใจกับมันได้แต่เราก็อย่าเอาความทุกข์นั้นแบกกลับไปฝันให้บ่อยเดี๋ยวมันจะซ้ำเติมนะครับขอให้ทุกคนมีความฝัน ในวันที่ดี บ้างสับสนบ้างเป็นเรื่องปกติของชีวิตที่ดีทุกคนที่เกิดวันนี้วันนี้วันเกิดพี่สาวนะครับก็ขออวยพรให้แข็งแรงสมบูรณ์ พอประมาณกับตัวเองนะคะ